สวัสดีค่ะ โปรแกรมแอนเดอะแก๊งมาแล้วค่ะ
รายการ The รีแลคในมื้อนี้เฮาสิมาแข่งมวยทะเล การแข่งเฮาสิแข่งแบบสองในสามครับ เอาใจเชียร์โปรแกรมนะเด้อมา
การแข่งขันในมื้อนี้แบ่งเป็นทั้งเบิร์ดสองรอบ รอบแรกมีการแข่งอยู่สามคู่ ผู้ใดชนะเข้ารอบต่อไปค่ะ
ผู้ใดสิแข่งต้องผ่านด่านผมไปก่อน
แม่นแล้วค่ะเฮาสิใช้อันนี้นะคะ ไปทาให้มันมึนๆเลย
บีบบีบบีบทาหลายๆเลยพี่กิ๊กทาหลายๆเลย อ่าบีบหลายๆให้มันมึน
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
ๆอ่า เอาละเอาละ
คู่แรกพบกับโฟกัสกับจ๊ะจ๋า ยกที่สองเริ่มได้ คู่แรกโฟกัสได้เขารอบครับ
คู่ที่สองเป็นคู่ของ โอ เอ ค่ะ ไปเบิ่งกันเลย เริ่มเลย เอาเอาเลย เอาเลย เอาเลย ยกที่หนึ่งเสมอกันค่ะ เอาไหมค่ะ มาเบิ่งยกที่สองกันค่ะผู้ใดสิชนะค่ะ ยกที่สองเริ่มได้ ยกนี้เอชนะค่ะ มาเบิ่งยกสุดท้ายผู้ใดสิชนะค่ะ เริ่มเลย ยกนี้โอชนะค่ะ
ได้พี่กิ๊กทาหลายๆเลย อ่าบีบหลายๆให้มันมึน
ยกนี้เป็นยกตัดสินของโอเอแล้วนะครับ ไปไผสิชนะไปเบิ่งกันเลยชกเลย
ไม่ขนามือพี่เลย
คู่นี้คู่เอค่ะ เป็นสตางค์กับโปรแกรมไพ่ศิษนะไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอาเลย พี่สตางค์โซ่โซ่พี่สตางค์โซ่โซ่ เอาเลย โปรแกรมชนะครับ ยกแรกโปรแกรมชนะไปด้วยค่ะ มาเบิงยกที่สองกันเลยสิเป็นจังไดไปเบิงกันค่ะ
การแข่งขันรอบแรกผ่านไปได้ด้วยดีด้วยค่ะ นี่คือโสมหน้าของผู้ชนะค่ะ คนแรกเอค่ะ โปรแกรมค่ะ โฟกัสค่ะ คนสุดท้ายคนแพ้ด้วยค่ะ แต่ว่าเล่นดีก็เลยให้เขารอบค่ะก็คือโอค่ะ มาส่งการแข่งขันรอบสองกันเลยค่ะไปเลย
คู่แรกโฟกัสกับเอ ชกได้
โอ้ได้แค่ตาเดียว
ยกแรกโฟกัสชนะไป ยกที่สอง ชกได้
บอกแล้วว่าอ่อนให้ตาเดียว
ยกดักยกดัก อืม เอาสิปีนลงน้ำคุณเด้
โฟกัสกับแขนขาหนึ่งไป
กว่าเดียวไว้กว่าเดียวน้องไว้น่ะ
แขนขาหนึ่งไปพุ่นกันอ่ะ
เออ วันอยากตกก็เสียวะเนาะ
หำแตกเลยนะ จับน้องนั่งก่อน
วันอยากตกน้ำมาสิวะ
อ่า
ตอนนี้เสมอกันอยู่ ตอนนี้เสมอกันอยู่ ไปเบิ้งยกสามกันเลยครับ
อ่าโอเคคนที่ชนะก็คือ
ตอนนี้เอถาซิ่งอยู่แล้ว มาเบิงคู่ต่อไปผู้ใดสิเขาซิ่งก็เอค่ะ เอาเลย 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 ยกนี้เสมอกันค่ะ ยกแรกเสมอกันไป มาส้มรอบต่อไปเลยค่ะ เอาเลย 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 ตอนนี้โปรแกรมนั่นไปแล้วยกนึง มาเบิ่งรอบต่อไปเลยค่ะ ยก
ยกยังไงนี่ ยก
ตอนนี้โปรแกรมยังนั่นคือเก่าไปเบิ่งกันเลยค่ะ ซอกเลย เอาเลย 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 และแล้วเราก็ได้ผู้ซิ่งค่ะกันก็คือ เอ๊ะกับโปรแกรมค่ะ ยกที่หนึ่งชกได้ เอาเลย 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 ยกที่หนึ่งโปรแกรมเป็นผู้ได้ค่ะ ไปเบิ้งยกต่อไปกันเลยค่ะ ชกได้ เอาเลย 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 การแข่งขันชกมวยทะเลในมือนี้ผู้ที่ได้แชมป์ก็คือโปรแกรมค่ะ
เป็นยังไงครับเพื่อนๆ ในรายการ The รีแลค ขันมวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นยังไงครับเพื่อนๆ รายการ The รีแลค ในมือนี้มวนบออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องหนังดีเอ็มวีเพลินนะครับบ๊ายบาย